สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศประจำวันกันในเช้าวันศุกร์สิ้นเดือนมีนาคมที่ สามสิบเอ็ด นะครับพี่น้อง ก็โดยลักษณะทั่วไปจากภาพนะครับ เป็นกระแสลมล่างเติมความชื้นระยะพัดไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร หรือ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลนะฮะ วันนี้ทรงลมบางส่วนนะฮะ เริ่มกลับมาดื้อ กลับมาดื้อนะครับ ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของฤดูร้อนอีกแล้วนะฮะเปลี่ยนมาพัดเป็นทิศตะวันตกฮะ ตะวันตกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยเราได้แก่ภาคเหนือกลางอีสานบางส่วนและก็ภาคใต้ตอนบน ด้วยกำลังอ่อนนะครับพี่น้อง โดยมีลมใต้และลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเข้ามาอีกหนึ่งสายทิศทางนะฮะ โดยสปีดลมนั้นโดยทั่วไปก็อ่อนเช่นกันนะฮะ ก็พัดสวนเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคใต้บน เห็นไหมครับพี่น้องภาคใต้ ภาคใต้ทั้งภาคนะครับ ดูแนวกระแสลมง่ายๆตามลูกศรสีที่ผมทำไว้เลยครับพี่น้องซึ่งในวันนี้ก็ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ เนื่องจากความร้อนนะฮะเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วย เห็นไหมครับ เมื่อสภาวะการเคลื่อนของลมและความกดอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ ในวันนี้นะฮะเช้าวันนี้ไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเหนือของไทยในวันนี้ฮะคลื่นกระแสลมตะวันตก เริ่มยกตัวขึ้นไปนะฮะเหนือ เหลือไว้ปลายคลื่นหลังนะฮะแทงเข้ามาก็ยังคงทำให้ภาคเหนือบนนะฮะเฉพาะตอนบนนะฮะอากาศเย็นตอนเช้าแต่พอตกบ่ายอากาศร้อนนะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา โดยเฉพาะพี่น้องเหนือล่างนะฮะวันนี้ร้อนนะครับพี่น้องเหนือล่างเพราะว่ามีฮิโลนะฮะ ปกคลุมอยู่แถวๆนั้นนะฮะแล้วก็มันก็ครอบคลุมลงมาถึงภาคกลางด้วยซึ่งภาคเหนือล่างและภาคกลางวันนี้ก็จะร้อนกับเขานะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา กลับที่จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ได้นะฮะจากแนวลมสอบน่าจะเป็นตอนเช้าในวันนี้นะฮะตกได้ในพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมนะฮะในขณะที่ ด้านล่างนั่นกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างน่าจะเป็นตอนเย็นนะฮะจากการเสริมขึ้นมาของลมสอบทางด้านลมตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นมาในขณะที่พื้นที่เพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวก็จะมีอากาศ ร้อนตอนกลางวันเช่นเดียวกันอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศานะครับ กลับจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้ในพื้นที่ตามกรอบสี่เหลี่ยมจากแนวสอบของลมนะฮะเป็นพื้นที่ขนานกับภาคอีสานของไทยเห็นไหมครับพี่น้อง โดยภาคกลางของไทยในวันนี้อากาศร้อนกับเขานะครับ ตอนกลางวันนะสูงสุดเฉลี่ย สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา พี่น้องภาคกลางตอนบนแล้วก็ด้านตะวันตกอย่างนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีนี่ก็วันนี้ก็จะมีความสุขมากๆนะครับ สุข <laughs> สุขมากๆ เพราะว่าแตะ สามสิบแปด องศาอัพทั้งนั้นเลยนะฮะ จังหวัดเนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยครับ ภาคตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันนะ สูงสุดเฉลี่ย สิบ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา แต่ภาคตะวันออกนั้นก็จะมีฝนฟ้าคะนองมาดับร้อนนะฮะพี่น้อง ทั้งภาคนะฮะ ก็อยู่ในพื้นที่ทั้งภาคนี่ตกอยู่ในราวๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะฮะ เพราะมีลมใต้พัดสอบขึ้นมาต่อเนื่องนั่นเองเห็นไหมครับ สำหรับภาคใต้นะฮะ ร้อนเช่นกันนะ อุณหภูมิช่วงบ่ายสูงสุดเฉลี่ย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศา แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ มันก็จะมาตกได้เน้นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฮะ สามสี่ จังหวัดตอนบนนะ ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ในกรอบสี่เหลี่ยมจากแนวลมตะวันตกและตะวันออกทะเลาะกันนั่นเองนะพี่น้อง คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะฮะ โดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร สวัสดีครับ